ามขีด สามขีดคือแบบว่าบักคุ้ง
ครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ การประกวดส้มตำลีลา ขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเขียว เรียนเชิญครับ ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง เอาทำทำเวนะโอ้สาวแม่ห้องแล้วก็นางไม่ดาบไม่ดีนะอีดีเดือตกผักการนางเดียแต่สิ่งที่พี่ต้องการก็เลยถูกจอเอาถูกจอเอาถูกจอ เลยถูกจอ ถูกจอโอ้โห จัดไปชุดเด็ด ไปถึงจอเอ้าโดนใจมาลายคุณแล้วก็ตาตักแล้วมันก็บ่พังดังสางแล้วมันบ่ห่างตั้งแล้วก็ทอดในดองที่อยากห่วงชีวี กับแม่ห่างแค่เล็
เกิดไฟเห็นไหม ไปตาผัวไปตาดาผัวดีคักเนาะ ไฟแม่ผู้ซ่อมเบิ่งอยู่เนี่ยอันพุ่มเกิดหรือพุ่มมาสิเนี่ย อุ้ยคุณแม่ขาค่ะเป็นสาวสิบสี่ใช่ไหมคะสิบสี่คูณห้านะคะเชิญนะคะเสิร์ฟกรรมการนะคะดูสิคะคุณครูอะตอม
เสิร์ฟเลยครับผม
มีแต่คนปลูกไฟไหม
ครับ
แม่นบอมี่ก็ปลูกเอาเอง